ได้ยินข่าวว่าบ้านหนองคันชั่งนะครับจะทำผ้าป่าที่เรียกว่าเป็นผ้าป่าในการที่จะรวบรวมปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะทำถนนในบริเวณวัดนะครับอันนี้คือถนนนะที่เราเห็นไม่ใช่จุดต่างๆที่เรียกว่าเป็นแบบทั่วๆไปแต่เป็นถนนที่เวลาที่เข้ามาแล้ว มาทำบุญที่วัดนะครับแล้วก็มีกิจกรรมทางศาสนาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะใช้ถนนตรงนี้แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือมันจะเละอันนี้คือช่วงที่เรียกว่าเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วมันก็เลยไม่มีฝนนะแต่ถ้าเกิดได้เป็นช่วงฤดูฝนจริงๆมันจะเละมากนะครับทางหมู่บ้านครับได้ของงบไปทางอบต.แต่ทางอบต.ก็บอกว่าในวัดมัน เหมือนกับแบบว่ามันยังไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่เขาก็จะเน้นไปที่ในเรื่องของถนนตามตรอกตามซอกตามซอยในหมู่บ้านแต่จริงๆแล้วไอ้ตรงนี้คือบริเวณที่ ประชาชนส่วนใหญ่ก็มาใช้กันครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้นำและก็คณะกรรมการหมู่บ้านเขาก็เลยเล็งเห็นว่าถ้าอย่างนั้นก็จะทำผ้าป่าในวันที่5นะครับวันที่5พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีการรวมกันในเรื่องของการที่จะทำเป็นผ้าป่านะครับเพื่อที่จะหาเงินหาปัจจัยในการที่จะทำถนนจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้ครับบริเวณด้านนี้นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบจะ200 เมตรนะครับโดยประมาณครับงบประมาณที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบจะ 300,000 บาทนะครับก็ฝากบอกบุญไปยังหลายๆคนที่มีจิตศรัทธาในเรื่องของการที่จะทำถนนในบริเวณวัดเดี๋ยว เราจะเดินดูรอบๆกันนะครับ เนี่ยถนนจากทางด้านนู้นมาถึงด้านนี้ครับเนี่ย ก็จะทำเป็นถนนคอนกรีตนะครับเพื่อที่จะแบบเวลามีกิจกรรมหรือแม้กระทั่งมีงานอะไรต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเข้าพรรษาออกพรรษาประชาชนจะได้สัญจรไปมาแบบสะดวกสบายครับคือบริเวณด้านหน้าที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับ ถนนที่เป็นด้านหน้าเข้าวัดเนี่ยจะเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะแต่พอมาถึงภายในบริเวณวัดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือช่วงที่เรียกว่ามันเป็นปลายฝนต้นหนาวมันก็เลยค่อนข้างจะดูดีหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเรามาช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงฤดูฝนมันจะเละกว่านี้ เห็นไหมครับบริเวณด้านหน้าก็จะเป็นคอนกรีตนะแต่พอเข้ามาในวัดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับโอเคครับถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะ ลงรายละเอียดในเรื่องของการที่จะติดต่อมายังคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะแบบอย่างน้อยเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาทำถนนในบริเวณวัดกันต่อไปโอเคครับที่นี่ บ้านหนองคันชั่งตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละนิดคนละหน่อยตามจิตศรัทธาที่เรามีครับเพื่อที่อยากจะให้วัดสามารถที่จะเป็นแบบ แหล่งในการที่จะทำกิจกรรมแล้วก็ มันจะได้ <laughs> มันจะสะดวกสบายเนาะอันนี้คือมันก็จะเละๆหน่อยครับผมโอเคครับผม